สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในคลิปหวย คุณแม่สายพินเนาะค่ะ คุณแม่สายพินหรือคุณพี่สายพิน เพิ่นก็บอกว่าหวยเพิ่นสามตัวนี่เข้าสองตัวมาทุกงวดค่ะ เจ๊แดงก็อยากนำเสนอให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ตอนนี้แม่เพิ่นก็บ่สบายอยู่เนาะ ได้ยินข่าวว่าบ่สบาย เพิ่นก็อยาก ถ้าเลขเพิ่นเข้า ก็เอฟซีสิเห็นใจให้เพิ่นได้รักษาตัวอยู่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เนาะ ได้ยินข่าวว่าป่วยหนักอยู่คือกันค่ะ มีโรคประจำตัว เลขเพิ่นเข้าทุกงวด เพิ่นก็เลยว่าอยากแบ่งปันเจ๊แดง เทื่อเข้าแหน่ เพิ่นก็สิได้มีเงินค่ารถไปหาหมอ เพิ่นว่าเนาะ แจ้งความประสงค์มา เพิ่นก็บ่มี เพิ่นก็อิหยังล่ะ แบบเพิ่นก็เลขเพิ่นเข้า เพิ่นก็เลยอยากให้เนาะค่ะ อยากแบ่งปันให้ทางเดือนสกาว ให้ทางเจ๊แดงเป็นสายบุญให้แหน่ เพื่อเอฟซีเพิ่นถูกเลขนำ เพิ่นว่าน่ะ ก็ไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะ เลขก็สวยก็งามอยู่ โทรคุยกับเจ๊แดงเมื่อคืนนี้ แต่ว่าเจ๊แดงก็บ่ทันได้ลงคลิป ลงตอนนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงในการเสี่ยงซื้อด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะลงของคุณแม่กัลยาเนาะ หรือคุณกัลยา คุณพี่กัลยา แล้วก็ของ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย งวดนี้ถืกใจเจ๊แดงคัก เข้ากับหลายๆคน เข้ากับหลายๆท่านค่ะท่านผู้ชมนะ เข้ากับหลายๆคนค่ะ เดี๋ยวเจ๊แดงจะนำเสนอ แล้วก็หวยหลัก กทม. ไว้เป็นพิจารณา แม่สว่างบ่ทันมาเด้อค่ะ รอแม่สว่างก่อนจั่งตัดสินใจซื้อ เนาะ จั่งตัดสินใจซื้อ เจ๊แดงกะพอหอมปากหอมคอ หวยพอสังคมเนาะค่ะ หวยพอสังคม น้องยาย่าก็บ่ทันตัดสินใจเบิ่ง ไว้เบิ่งก่อน กับอาจารย์สิงห์ ไว้เบิ่งก่อน ไว้ประกอบการ รอแต่แม่สว่างคนเดียวเนาะ มาตัดสินใจได้ว่าเฮาสิเลือกซื้อตัวใด ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย สั่งซื้อครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ติดตามตอนต่อไปของเจ๊แดงเนาะค่ะเนาะ หวยไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย แม่สว่าง แล้วก็คุณกัลยา อีกหลายๆท่านเนาะ เจ๊แดงสิได้ตามให้เบิ่ง ท่านใดบ่ทันตามบอกมาเด้อค่ะท่านผู้ชม บอกมาเนาะ เจ๊แดงก็สินำลงมาให้เนาะ บางทีทำงานหลายก็ลืมเด้ ลืมผู้นั้นผู้นี้ เอ้า นะ สั่งซื้อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ ครีมกระทากลางคืน บำรุงช่วยยกกระชับใบหน้าเนาะค่ะ กลางคืน ริ้วรอยต่างๆ แล้วก็ตัวนี้บำรุงกลางวัน โดนแสงแดดแสงลม ผิวท่านจะเสีย ผิวท่านจะเหี่ยวเร็วนะคะ แล้วก็สบู่หน้านุ่มนวลสดใสไร้ริ้วรอย ตัวนี้คู่กัน จังได้ผลเร็วค่ะใช้ไปเรื่อยๆบ่ว่า ท่านจะเห็นผลในชุดแรกนี่ก็สิระดับหนึ่งต่อไปก็สิระดับหนึ่งใช้ระยะยาวไปเรื่อยๆค่ะถ้ามีเงินถ้าบ่มีเงินก็ไปสามารถประหยัดได้ตัวนี้ก็ทาเว้นคืนได้ถ้าท่านใช้ไปได้ตลับหนึ่งแล้วเนาะเว้นได้ตัวนี้ให้ทาทุกมื้อเลยค่ะสบู่ให้ทุกวันเลยค่ะเนาะ ก็ช่วยกันประหยัดได้เว้นคืนก็ได้ถ้าท่านใช้มานาน เนาะค่ะนะ แล้วก็ ครีมแล้วก็มีแคลเซียมแก้ปวดกระดูกปวดเกาลดบวมของเกาเนาะแก้ปวดกระดูกทุกกระดูกไขข้อทุกส่วนเลยเนาะค่ะแล้วก็ยาสายตาบำรุงสายตาบ่ให้ตาฝ้าฟางเป็นตา ปูองค์ใดเนาะว่าเป็นตาลืมเอาไปให้อ๋อปู05หรือปูกุดใหญ่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวงวดต่อไปอย่าลืมกันลืมกับบ่ได้กิน <laughs> เอาไปฝากปู เนาะ ก็สั่งซื้อมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเด้อค่ะเด้อไปฟัง หวยคุณแม่สายพินด้วยกันแล้วว่าจะได้ตัวไหนแล้วก็จะพูดมาตัวไหนตรงใจกับท่านผู้ชมบ่เนาะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะขอบคุณที่เขามาดู J Dang แล้วก็ ดูคลิป J Dang เนาะค่ะขอขอบคุณทุกผู้ทุกคน ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ดู J Dang นะคะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะไปฟัง J Dang กับแม่สายพินว่าสิบอกเลขตัวใดนะคะเนาะ ขอให้กี่ตัวคะ
มาสามตัวมันจะมาสองตัวค่ะทุกงวด
3ตัวมา2ตัว
ทุกงวด
3ตัวมา 2 ตัวทุกงวด
ก็บน มาบนนะคะบางทีก็จะลงล่างบ้าง ก็กันล่างไว้นิดหน่อยค่ะ
นะคะ ให้เดือนสกาวมากี่งวดแล้วคะ
งวดที่แล้วงวดหนึ่ง ให้073
งวดนี้ให้ยังคะ
วันนี้ได้แล้วค่ะ วันนี้ก็ได้ 785
ให้ไปแล้วใช่ไหม ปลาเอา
มาตัวหนึ่งให้มาสองตัวพูดผิดค่ะ
นะคะ จะเป็นหวยฝันหรือหวยคำนวณคะ
อันนี้หวยคำนวณของพี่ชาย
อ๋อ
เขาก็ให้แม่นอยู่
หวย
เขาก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะ เข้ามาเรื่อยเรื่อยเขาแต่ว่าเราขอเขาให้เรามา 3-4 งวดมันก็เข้าอ่ะ เข้าข้างบนมาตลอด
เป็นสูตร เฉพาะข้างบนเนาะแต่บางครั้งมันก็ลงล่างเลยไม่ได้เงินใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
ไหน
อ๋อ คือให้บนแต่ว่า จัดการล่างหน่อยก็ได้ค่ะ มัน อาจจะมาล่างบ้างบางครั้ง
แต่ส่วนมากจะมาบน
ใช่ค่ะเขาให้ข้างบน แล้วเดี๋ยวเจ็ด ให้785 3ตัวมา2ตัวนะคะ
งวดนี้ใช่ไหมคะ
วันนี้ ใช่ค่ะ
7นะคะ
7
7 ตัวไหนอีกคะ
8
8
แล้วก็5 3ตัวมา 2ตัว
แล้วก็ 5 นี่นะ3ตัวมา 2
คอมันจะแห้ง <laughs> คอแห้ง
จิบน้ำบ่อยๆค่ะ
เสียงแห้ง
จิบน้ำอุ่น
อ่าฮะ อืม
จะเป็นคอแห้ง
คอมันแห้งเสียงมันแห้งมางี้ตลอด
อ๋อ
คนเสียงแหบ
มันเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งในตัวเรานี่แหละเนาะ ลำคอไม่ชุ่ม
อืม
ต้องอมน้ำอมยาอะไรพวกนี้ไหม
อืม
สารพัดที่จะอมเนาะโรคของเรา
<laughs>
<laughs> เป็นโรคของเราเลย
น้องเสียงดีนะน้องแดงเสียงดีสดใส
ค่ะ ก็พูดมากก็เลยเป็นอย่างนี้แต่หนุ่มๆจะพูดบ่อยพูดมาก
เดือนสกาวก็เสียงดี อืม
เสียงก็เลยใส สมัยอายุยังน้อยเป็นคนพูดน้อยมาก
ดี
เสียงไม่ใส
อืม อืม
ค่ะ พอแก่มาเสียงใสเลยบ่นบ่อย
<laughs>
<laughs> พูดบ่อย
มาเสียงใสตอนอายุมาก
ใช่ค่ะ ตอนหนุ่มๆเสียง
ป้าเมื่อก่อนก็สอนหนังสือแต่ มันพอ เดี๋ยวนี้มันเกษียณแล้วก็
อันนี้เป็นสูตรเลยใช่ไหมคะ 785
ใช่ใช่7 8 5มา2ตัว
มา2ตัวใช่ไหมคะ
ก็จับคู่ให้นะงวดก่อนไม่ได้จับคู่ให้เดือนสกาว งวดนี้จับให้มี85 75
อืม มันก็6ประตูน่ะเนาะ
เราจับให้แค่3คู่
นะคะ
85 75 87แค่นี้ เดี๋ยวนี้เขาจะไปจับเอาเองแล้วแต่
85 85 75ใช่ไหมคะ
FC 85 75 87กัน87
75 87
เน้น85 75
ถ้าซื้อกันจะเป็น6ประตูเลยเนาะ
นะคะ
75 57 85 58 87 78แค่นี้เนาะ
ใช่
อันนี้ก็3ตัว
ค่ะ อือฮึ
ถ้าทำ6 ประตู
แล้วแต่เขาจะไปจับเอาค่ะ
จะเป็นอย่างนี้ทุกงวดทุกงวดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ จะเป็นอย่างนี้ทุกงวดทุกงวด
แล้วก็เดี๋ยว <coughs> พอโค้งสุดท้ายนะคะ จะมี3ตัวให้อยู่6หางจะเข้าโต๊ดมา2งวดแล้ว
อ๋อ6หางโอ้ยถ้าอย่างนั้นก็ดีสิคะ ดีมากๆเลย
แต่โค้งสุดท้ายนะคะเพื่อนเพื่อนของพี่เขาจะให้มาเพื่อนของพี่ชาย
อ๋อ
เขาให้มา2งวดเราไม่ชอบเลข
ถูก ถูกประจำใช่ไหมคะ
เขาถูกมา2งวดแล้วเขาให้พี่ดูมา2งวดแล้วเข้าแต่มันเข้าโต๊ด
อืม
ตามตัวบน แต่มันจะมี6หางนะมันจะเยอะหน่อย
อืม นัดสามตัวเนาะจะได้ไม่ลืม J Dang นัดสามตัว
หกหางเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะไม่เยอะสามตัวนี่
อืม เขาถ้ามันเข้ามันก็ดีเนาะก็ลองดูเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะมันคุ้มนะ
อือหือ
ถ้าสามตัวคุ้มเลย
แต่ถ้าคนจับ สลับเลขได้แบบนั่นก็อาจจะได้ตรงเนาะสลับเลขกันเอาเองก็ได้
ถ้ารู้แนวทางแล้วจะสลับง่ายค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แต่เลขเดี๋ยวนี้สลับยากนะพูดถึง
นะคะ
<laughs> ไม่เหมือนสมัยก่อนนะหวยอะ
ค่ะ
เมื่อก่อนยังรู้ที่นอนมามากกว่าเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้โอ้โห
ถ้ารู้ว่า
ออกอะไรแบบ
ค่ะ
หือ
ถ้า
ออกซ้ำๆก็มีอะไรก็มี
เนาะ
ดูยากเลขเดี๋ยวนี้
คงไม่มีตัวเด่นเนาะเพราะสามตัวเองนะคะ
สามตัวเหรอ
ใช่
อ๋อสามตัวไม่มีตัวเด่นค่ะ
ก็8558มั้งถ้าตัวเด่นนะคะ
ค่ะ
คิดว่านะ J Dang ว่านะ
อืม
อ่า
แต่ถ้า 58 อะไรก็แล้วแต่เลยจับเอาเองเลยค่ะ
8558นี่แหละ ค่ะ มัน
<coughs> แล้วก็โค้งสุดท้ายก็รอสามตัวเนาะหกหาง
ค่ะ ค่ะ สามตัวหกหาง
จะโทรไปบอกค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
โค้งสุดท้ายใกล้ๆออกก่อนออกสัก
ค่ะ
2-3 วันค่ะ
ถ้าโทรไม่ได้รับสายก็เดี๋ยวโทรกลับนะคะ
ค่ะ
เผื่องานเยอะเผื่ออะไร
ไม่เป็นไร
ก็ถูก
เมมเบอร์น้องไว้แล้วเนี่ย 093เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะถูกมาบ่อยใช่ไหมคะ ถูกเรื่อยๆนะ
ค่ะ อ๋อไอ้สามตัว
ไอ้ที่
เขาให้มาเขา เราเห็นอยู่แค่สองครั้งที่เข้าอะ
อ๋อเพิ่งจะเห็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพิ่งจะเห็นแต่ที่สามตัวของเราเนี่ย 785นี่ มันถูกบ่อยใช่ไหมคะถูกบ่อยไหม
อ๋ออันนั้นเข้าบ่อยค่ะ
เข้าบ่อย
ไอ้ซีสามตัวมาสองตัวเหรอบ่อยบ่อยค่ะ
ค่ะ มีที่เว้นไหมมีถูกกี่งวดเว้นกี่งวดอย่างนี้นะ
อ๋อมันก็มีนะมันก็มีบ้างแต่ว่าก็นานๆทีค่ะ
อืมอย่าง10 งวดขอให้ผิดสักสองงวดสามงวดก็ไม่เป็นไรเนาะ
อืมค่ะ
ก็ถือว่าเดินดี
ก็ลองดูเนาะ
ค่ะ
แล้วบางทีอาจจะฝันดีก็เดี๋ยวก็จะบอกให้ว่าไหนฝันดีก็
ค่ะขอบคุณนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะ
เมื่อก่อนลูก ใช่ใช่เมื่อก่อนลูกชายก็ฝันแม่นให้บ่อย
เป็นแนวทาง
อือฮึ
ในการซื้อนะคะตอนนี้ปักหลักอยู่ที่นู่นเลยใช่ไหมค่อยครอบครัว
ใช่ค่ะ
อ๋อเชียงรายน่าอยู่ไหมคะอากาศเย็นไหม
ก็
ช่วงนี้
อากาศดีนะค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่อากาศเย็นมานี่ก็ยังไม่เคยร้อนเลยนะ
อืม
ยังไม่ร้อนเลยสักวันแต่ก็มีบ้างร้อนนิดๆหน่อยๆแต่ร้อนไม่เยอะ
เหมือนกัน อีสานก็หนาวปีนี้เนี่ยเพิ่งจะร้อนได้3-4
ไม่นิดหน่อย
วันนี้เอง
อืมค่ะ
เดี๋ยวหนาวมาก
แต่ที่นี่ก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่ให้เป็นแนวทาง ค่ะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายค่อยโทรว่ากันอีกนะคะหกหาง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมก็ขอบคุณคุณสายพิณให้แนวทางเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ เลขถูกเพิ่นก็อยากแบ่งปันล่ะ บ่ว่าผู้ใดเลขถูกก็อยากแบ่งปัน ถ้าเลขบ่ถูกนี่ก็สิเอามาบอกจั่งใดเนาะ เลขเข้าบ่อยก็ต้องเอามาแบ่งปันนี่ล่ะ ถึงเพิ่นบ่ได้หยังนำ ถึงเพิ่นบ่ถูก แต่ขอให้เลขถูกก็ได้ <laughs> ดีใจเนาะค่ะ เอา ก็เป็นแนวทาง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันนะคะ กับหวยคุณสายพิณงวดวันที่ 1 เมษายน 2566 ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ